สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอ็นดูน้องอลินร่วมทานข้าวกับคุณแม่ เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว ซึ่งก็ได้เห็นภาพน่ารักอลินลีลามองบนคือที่สุดในกรุ๊ปช็อตร่วมกับแม่โอปอลปากี้ ภาพตัดโฟกัสที่อลัน พี่ๆแฟนคลับพากันมาถามโอเคไหมอลัน เป็นภาพที่ทั้งฮาทั้งน่ารักน่าเอ็นดูมากๆของสองพี่น้องอลินอรัน บุตรทั้งสองสุดที่รักของแม่โอปอลและพ่อหมอโอ๊คที่ล่าสุดแม่โอปอลได้เกี่ยวก้อยบุตรทั้งสองอลินอารัน ออกรายการกี้สดอบโซยในช่อง YouTube นางแมวป่าที่ออนแอร์ในวันเด็กตรงกับวันนี้ 8 มกราคมพอดี จากภาพเด็กๆสนุกสนานร่าเริงมากที่ได้ร่วมชิมอาหารกับแม่โอปอลและปากี้ และจากภาพน้องอลินเข้าขาได้ดีมากกับปากี้กับลีลาการมองบน ที่มีแม่โอปอลร่วมมองบนด้วย แต่ต้องบอกว่าช็อตนี้อารินคือที่สุดของกรุ๊ปได้มงและรับคะแนนเต็มไปเลย แต่ทางด้านของอลันหนุ่มน้อยหนึ่งเดียวในโต๊ะ ถึงกับไปไม่ถูกนั่งยิ้มเขินๆหล่อละมุนไปแบบงงๆ พี่ป้านะอาแฟนคลับเห็นช็อตนี้แล้วของทั้งอลินและอลันต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย โดยส่วนใหญ่จะพูดถึงอารันอาทิเช่นหนูโอเคไหมอลิน ดูแลอารันนะหนุ่มน้อยอารันครับเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ พี่อารินคือคนคล้ายปากี้ใช่ไหมคะ และอีกมากมายที่อ่านแล้วขำสร้างรอยยิ้มสุดๆ ตามไปดูกันเต็มๆได้เลยในรายการกี้สดอบโซยท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ